ขอเรียนเชิญพี่เป้าสายันสัญญานะครับขอเสียงปรบมือให้พี่เป้าเลยครับ ข้างล่างครับพี่เป้าครับข้างล่างดีกว่าครับ ครับผมครับ
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเรามาสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไล่ไกลกันจนตะวันตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นลักสิ้นดิน ฟ้า จากน้องสามปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกกับพรดังที่ย้อนกลับนาโทน้องแก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืน เจ้า ลืมรอยรัก ที่พี่สลัก ไม่จากชื่อ เจ้าแปรไป หัวใจมันถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรมจากไรไปหาเงินตาจู วิมานที่ล้มลืมสัญญาเมื่อสา ยัน
ก่อนอื่นเลยไม่ไม่ใช่อ๋อขอโทษครับ ครับผมก็ยินดีต้อนรับพี่เป้าเข้าสู่งานนิทรรศการเปิดเจอเปิดใจนะครับนี่พี่เป้าไม่ทราบพี่เป้ามายังไงครับผม
พี่เป้าเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้เลย
แล้วก็ ต่อไปพี่เป้าจะมีงานที่ไหนอีกป่ะครับ
พี่เป้าจะมีนี่เลยสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเออไม่มีแล้ว
พอแล้วครับ
ว่าง
แล้วก็ขอเสียงตบมือให้พี่เป้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอแล้วครับพี่เป้าครับแหม ขยี้อย่างเดียวเลย อะไรขนาดนี้ขยี้จังลำดับต่อไปนะครับก็จะมี วงดนตรี